เรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญต้องเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณเนี่ยอายุเท่าไหร่ บางท่านเนี่ยนะครับทำงานทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยนะฮะก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยร่างกายก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่นา ก็เลยอาจจะมองข้ามไปบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณจะเริ่มเห็นความสำคัญเมื่อหากเกิดบางสิ่งบางอย่าง หรือความเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับคุณนะฮะซึ่งวันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับวันนี้เราจึงมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพกันนะครับมาฝากจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้หลาย ๆ ท่านรู้จักกันเป็นอย่างดี อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
你好你好你好
สวัสดีค่ะ
นะอาจารย์นี่ต้องบอกเลยว่าจะ 70 ปีแล้วนะ
ฮะตอนนี้69นะครับ
69 แล้ว
ตอนนี้ขับรถเองได้ไปไหนมาไหนเองได้
ซึ่งอาจารย์นี่ก็ทำงานหนักมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่เมื่อเราถอยไปเมื่อประมาณ65ปีตอนนี้65ตอน65นะ
ตอน 4 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้วถูกต้องตอนนี้ก็69แล้วนะครับตอนนี้อยู่ดีก็หมดแรงไปเลย
ครับ ครับ นี่ไง
ซึ่งแล้วก็ต้องขอบอกกับอาเมลกับอาเอกด้วยนะ
อืม
ครับ
ว่าตลอดชีวิตไม่เคยไปให้หมอตรวจอะไรเลยแล้วเราก็มั่นใจนะว่าเราเนี่ยแข็งแรงฟ้าผ่าไม่ตายประมาณนั้น
คือเพราะทำงานได้ทุก
ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
นั่นแหละพอทำนำไปเสร็จปั๊บอยู่ดีก็หมดแรงพอหมดแรงเสร็จปั๊บก็ตกใจ
วันอ่ะ เออ ฮะ
เอ๊ะทำไมมันก็ไม่ฟื้นก็รีบไปหาหมอหมอก็จับตรวจทุกสิ่งทุกอย่างน้ำตาลดีไขมันดีความดันดี everything ดีหมดในสุดหมอเคาะเลยอาจารย์วิโรจน์ครับอาจารย์วิโรจน์เข้าวัยทองแล้ว
ไวยทอง
อ
วัยทองแล้วเข้าเร็วมาก65ใช่ไหมบางคน
ืม
อ๋อ
70 80ยังบางปลื้ดอยู่เลยใช่ไหม
นะ
เสร็จปั๊บหมอบอกยาไม่ต้องกินยากินบำรุงร่างกายสุดฤทธิ์
อืม
กลับบ้านก็กินนมกินวิตามินสุดฤทธิ์
อืม
กินเท่าไหร่มันก็ไม่มาพอไม่มาเนี่ยก็ไม่กล้ามาออกรายการขับรถเอง
อืม อืม
อืม
ไม่ได้เดินไปซื้อโจ๊กปากซอยก็ไม่ได้
ทั้งที่ผ่านมาทำงานเอง
ใช่เพราะยังไม่มีแรงกลางคืนนอนก็กระสับกระส่ายนอนไม่หลับตื่นมาก็ไม่มีแรงไม่สดชื่นเลย
คล่องแคล่วทุกอย่าง ครับ
เมื่อแรงไม่มีงานก็ไม่มีพองานไม่มีคราวนี้
อืม
อืม
เงินไม่มีแล้วสิอ้าวตายแล้ว
เงิน เรื่องสำคัญเลยนะ
แล้วพอเดี๋ยวถ้าแบบเป็นอย่างนี้ทรุดโทรมลงไปปุ๊บก็ต้องถูกส่งเข้าปอเต็กตึงเลยนะ
ครับ
ต้องไปอยู่สถานเลี้ยงคนแก่ประมาณนั้นแหละ
อ่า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 
วิสภาพนั้นน่ากลัวมากเพราะเราไม่มี
อ่า
อืม
ลูกไง
อืม
จิตตกไหมอาจารย์ มากๆเลยใช่ไหม
มากๆลูกก็ไม่มาดูเราจะต้องให้หลานมาดูหลานก็
เออ อ๋อ
ค่ะ
ปริญญาตรีปริญญาโทกำลังปริญญาเอกกัน
ครับ
แล้วใครจะมานั่งดูแลเราได้ใช่ไหมในสุดทำไงดีเราก็นั่ง
อืม ทำไงอาจารย์
กัดฟันเลยนะเราต้องกู้ตัวเราเองขึ้นมาให้ได้
อืม
เมื่อเราจะกู้ขึ้นมาให้ได้เสร็จปั๊บต้องมีองค์ความรู้
ใช่
ค่ะ
ก็ไปดูฝรั่งไปดูอินเดียเก่งนะ
อ่า
สมุนไพรอินเดียก็เลิศนะ
ครับครับ
อืม
ก็มองไปมองมาเอาตายแล้วใกล้เกลือกินด่างจริงๆในตัวเราความรู้เยอะแยะ
ทำไมอ่ะ
ใช
จีนศึก่ษาไง
เอ
เรื่องจีนจีนมันอยู่ในตัวเรา
อเออนะ
อาจารย์ชำนาญอยู่แล้วเนาะ
ทั้งนั้น แงะขึ้นมาเลยนี่ตำรานะครับ
ใช่ เป็นตำรา
จงอีสือเหลียวก็แปลว่าโภชนาบำบัด
อืม อ
อ๋อ
คนจีนสอนมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะว่าเรา
ืม
อืม
ต้องกินอะไร
อืม
อืม
ข้อที่หนึ่งเลยไม่ให้ กินยาแทนข้าว
อืม
อืม
แต่ให้กินข้าวแทนยา
อ
ใช่
นึกออกืไหมเรากินอาหารเนี่ยกินถ้าเรากินอาหาร
ม
ให้มันไปดูแลรักษาร่างกาย
ถูกหลัก พอเราถูกหลักเสร็จปั๊บเราก็มากินยา
อ่
อ๋
แต่เมื่อเรากินไม่
า
อ
ถูกหลักเราก็ต้องกินยาแทนข้าว
อ๋อทานอาหารให้เป็นยา
อืม
ถูกต้องนี่แหละเขาก็สอนวิธีกิน5แบบในนี้เลยนะ
อืม อืม
อ
โอ้โห
แบบที่ 1ก็
ืม
แบบที่หนึ่ง
คือโอชาโภชนากินให้อร่อย
อ่า
อ่า
2พารณาม พลานามัยโภชนากินให้แข็งแรง 3อโรคาโภชนากินป้องกันโรค 4โอสถโภชนากินเป็นยาเลย
กินให้แข็งแรง อ๋อ เออ
อืม
5มงคลโภชนากินให้เป็นสิริมงคล
อ๋อ สิริมงคลกับตัวเรา
คราวนี้5ข้อนี้อาจารย์ว่าเอาข้อ2 ก็พลานามัยโภชนาเราต้องการอนามัยเราคืนมา
อืม กินให้ร่างกายแข็งแรง อืม
อืม
จริงไหม
อืม
อ่ะละคราวนี้จะกินยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิอาจารย์
เอากินยังไงอ่ะก็พอในนี้
เราก็ศึกษาเลย เปิดดูเลย
เปิด
อุ้ยในนี้มีสมุนไพรเยอะแยะมีสมุนไพรทั้งหมวดพืชหมวดสัตว์สารพัดอย่างมีแต่ก็ปิ๊งขึ้นมาหนึ่งตัวเลยราชาแห่งสมุนไพรก็คือถั่งเช่านี่แหละ
ครับ อ๋ อ คือ
อ
นี่คือรา
อ๋อ
ื
ชาสมุนไพรเลยนะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่ฟ้าดินสร้างมาก็เป็นทั้งสัตว์และเป็นทั้งพืชในตัว
ม
อืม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 ถั่ง
เดียวกัน
ค่ะ
เช่า
แล้วเขามีสรรพคุณก็คือปรับสมดุลในร่างกายของเรา
กับ
ก็คือรู้จักอินกับหยางไหมเคยได้ยิน
อืม
อ่า
เอกการเมลเคยได้ยินใช่ไหม
อ่า
อ่า
ค่ะ
ที่มี
พลังพลัง
หยินหยาง
สีดำกับสี
หยินหยาง
สีขาว
ขาวอ่ะต้องปรับให้ถ้าอินหยางเรา
อ่าครับ มันสมดุล
สมดุลเราก็แข็งแรงถ้าไปมีอันนึงเอ็นขึ้นไป
อ่าครับ
ก็เอ็นไปหาเมลละ
เริ่มเจ็บป่วย ก็เริ่มเจ็บป่วย
เซ
ถูกต้องก็ปรับได้ปรับยังไงก็คือปรับให้ตับไตหัวใจม้ามปอดแข็งแรง
อ่า
อ
อืม
เมื่อตับืไตหัวใจม้ามปอดเราแข็งแรงเนี่ยเราก็จะสมดุลละ
ม
อืม
ละไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหมถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยใช่ไหมก็
ครับ ก็ต้อง
ใช้เลย
ใช้เลย
อ่า
พอใช้เสร็จปั๊บนี่อเมลกาเอก
ครับ
มันต้องเป็นเดือนนะแค่เป็นอาทิตย์เอง
รู้เรื่องเลย
นับอาทิตย์นะไม่ใช่นับเดือนนะ
อ่า
ค่ะ
นับเป็นอาทิตย์แค่นั้นเอง
อาทิตย์ แค่นั้นเองแหละ
เป็นไงฮะ
แรงเริ่มมา
อ๋อเริ่ม
ก็เริ่มเดินไปซื้อ
อ๋อ
มีแรง
โจ๊กกินเองได้ละ
ขับรถได้ไหมคะ
พอเริ่มไปซื้อโจ๊กคราวนี้ก็ใจกล้าๆสิ
อ่า
ก็ขับรถขับเข้าเยาวราช
อ่า อ๋อ
โอ
โอ
เลยไปกิ้นลูก้ชิ้นปลาที่เราชอบเลย
<laughs>
<laughs> ต่อด้วยขนมปังไหม
ไม่เอาขนมปังไม่เอาขนม
จากถึงขั้นที่แบบขับรถไม่ได้ไม่มีแรงเลยเนี่ยนะฮะ
อ่า
แล้วก็เริ่มมาออกรายการมาโผล่
อาจารย์
อ๋
พอมาโผล่เสร็จปั๊บเขาก็
อ๋อ
อ
เห็นละพวกทัวร์เห็นละโอ้ยอาจารย์โผล่รายการแล้วนี่
อ่า
เริ่มมีงานเข้ามาละ
คืนสู่ยุทธภพ
นี่
เขาก็มาเชิญไปปักกิ่งไปเมืองจีน
ไปเมืองจีน
นี่
ก็ไปเดินเป็น10
อ่า
กิโล
เรียกว่ากลับมาทวงบัลลังก์คืนเนาะ
พอกลับมาปั๊บมั่นใจละ
อืม
อ่า
รับละครเลย
อ
โอ้โห
เล่นตั้งแต่หัวจดท้าย24
ืม
ตอนเล่นอยู่นั่นแหละ
โอ้ เล่นอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวนะถ่ายละคร
ถ่ายละครนี่หนักมาก
และถ่ายละครเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เช้ามืดอ่ะ
มันเหนื่อยมากเลยนะ
นั่นแหละพอเสร็จปั๊บเนี่ยโอเคแล้วก็คืนสู่ยุทธภพแล้ว
ครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็เลยว่าเอ๊ะวิธีของเรานี่ได้ผลนะพอได้ผลเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เพื่อนๆเราเยอะรอบข้างเยอะแยะนี่เรา
ได้ผล อืมอืม
อ่า
69 เพื่อนเรา70
ครับ
75เพื่อนอรุณแจ้เฮียนี่นะ
อ่า
พวกเนี้ยทรุดโทรมหมดละ
อ่า
ก็ทุกคนจะมีเรื่องน้ำตาลมั่งเรื่องไขมันมั่งเรื่อง
เออ
ใช่ครับ
โน่นเรื่องนี้มั่งตัวทองมั่ง
อืม
อันนี้อาจารย์ก็แนะนำ
อืม
อ่า
หายไปสักแป๊บหนึ่งก็กลับมาจัดปาร์ตี้ thank you เลย
โอ
โอ้โห้
happy กันหมดทุกคนก็ได้ผล
เออ ครับ
พอได้ผลเสร็จปั๊บก็แนะนำต่อไปข้างในคนข้าง
อืม
อืม
นอกล่ะ
อ
อืมอืม
ก็ได้ผลกันมาเรื่อยๆ
ืม
อืม
นะครับก็ต้องขอย้ำนะขอย้ำบอกว่า
ครับ
ถั่งเช่าเนี่ยไม่ใช่ยานะ
ไม่ใช่ยา
เขาเป็นสมุนไพร
อืม
ครับ
ที่ปรับสมดุลเฉยๆ
ค่ะ
อืม
อ่า
เมื่อเราสมดุลแล้วร่างกายเราแข็งแรงแล้วเราก็สามารถที่จะรับมือกับน้ำตาลได้รับมือกับไขมันได้รับมือกับความดันได้นะครับแต่ต้อง
ครับ อืม อืม
อืม
เชื่ออาจารย์วิโรจน์นะคนนี้ทำงานหนักอ่อนเพลียชอบกินของหวานของทอดของมัน
อืม ทุกคนนะเนี้ย
หวานทอดมันนี่แหละคือตัวก่อ
อร่อย
ตัวก่อโรค
โรค
ค่ะ
เลย
นะ
อาจารย์กินไหมอ่ะ
กิน <laughs> ก็กินจนแบบว่าพอตอนหลังมากินถั่งเช่าเดี๋ยวคราวนี้ไม่กลัวละคราวนี้
อ่า อ๋
อ่า
เราก็รับมือเข้าไป
อ
ใช่ไหมครับ
อืม